และเอื้อม คือรุ่งอรุณของพี่
ลูกเอื้อม
คือคุณพ่อคะ
มีอะไรล่ะลูก
ลูกมีเรื่องจะบอกคุณพ่อค่ะ
เรื่องอะไรจ๊ะ
เรื่อง พี่สายัณห์
สายัณ สายัณทำไม
พี่สายัณเขา บอกรักลูกค่ะ
ฮะ เอื้อม พ่อดีใจด้วยลูก เพราะว่า สายัณก็เป็นคนดี พ่อดีใจด้วยจริงๆ
ครับขอบคุณครับ
ไงจ้าตาแช่ม
ยัง คุณหนูเล็กตื่นแต่เช้าเลยนะครับ
จ้ะ คุณสายัณห์ยังไม่ตื่นเหรอ
อ๋อ ไม่อยู่ครับ
อ้าวไปไหนล่ะ
ไปกรุงเทพตั้งแต่เมื่อคืนครับคงมีธุระสำคัญนะครับ
ธุระด่วนอะไรอ่ะทำไมต้องไปตั้งแต่เมื่อคืนอย่างนั้นน่ะ
ผมไม่ทราบครับ
แล้วตกลงปลงใจเข้าไปหรือยังล่ะ นี่แล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานกันสักทีล่ะฮะ
นี่เขายังไม่ได้มาขอฉันเลยนะ
เนี่ยนะฉันว่าแล้วเขียวน้ำตาลใกล้มด ผานิชพิชิตมด หรือจะอดบ่อาจมี แม่เหล็กและเหล็กดีอะยะยั่วก็พัวก็พัน นี่แล้วตกลงใครยั่วใครก่อนยะ
พูดจาน่าเกลียดอีกแล้ว
นี่แล้วท้าเชียร์เสกของเธอไปไหนซะแล้วล่ะฮะ
ก็ เข้ากรุงเทพไปได้3 วันแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำอะไรบ้าง
โอ้ยนี่ฉันว่านะ เขาต้องไปหาผู้ใหญ่หรือไม่ก็เท่าแก่มาสู่ขอเธอแน่เลยอะตายแล้ว
เธอคิดว่าอย่างนั้นเหรอ
ใช่สิ ก็ดูอย่างอีตาหมอมโนฉันสิ เห็นซื่อๆซึ่งเซื่ออย่างนั้นนะถึงเวลาใจร้อนขึ้นมานะเธอพาผู้ใหญ่บุกถึงบ้านฉันเลยอะ บอกว่าถ้าปล่อยให้ฉันคิดนานเนี่ยเดี๋ยวฉันจะโนเคขึ้นมา
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าหมอมโนของเธอเนี่ยจะโรแมนติกขนาดเนี้ย
เฮ้ย ก็โรแมนติกเฉพาะก่อนแต่งเท่านั้นแหละเธอ ตอนนี้น่ะเหรอ เฮ้ย รู้งี้ไม่แต่ง
ไม่แต่ง
นี่ต้องมาแซวแต่เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะ
ห่วงอะไร
ก็ห่วงคุณสายัณห์ของเธอนั่นไงล่ะ ท่าทางอะนะ เขาจะโรแมนติกกว่าอีตาหมอของฉันอีก เชื่อสิ
บ้าจริง
หน้าแดงอะ ไม่อยากจะรู้ถึงความแต่ง
เสียงรถพี่สายัณห์นี่
ตาย กระทั่งเสียงรถยังจำได้
น้าสวัสดีครับ
สวัสดี
นี่จ้านี่ คุณพระรัฐกิจวิกรมเจ้าของไร่วนาวันแห่งนี้
สวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ นิทราครับ เป็นภรรยาของผม
ภรรยา ลูกเอื้อม มานี่สิลูก
นี่ น้องเอื้อมพรครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ นิทรา ภรรยาของผม
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักคุณนิทรา
นี่จ๊ะแล้วนี่คุณสาลินีเพื่อนของน้องเอื้อม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ้านป่าเมืองเถื่อนยินดีต้อนรับนะคะ
เดี๋ยวผมสองคนขอตัวก่อนนะครับ
เชิญ คุณสายัณห์เดินทางมันเหนื่อยคงอยากจะพักผ่อนมากกว่าเชิญครับ
ขอบคุณครับ
สาไปเถอะปะขึ้นเรือน
เอื้อม วันนี้ไปนอนค้างบ้านเรานะ ที่อำเภอเขาจัดงานประจำปีฉันอยากให้เธอไปด้วยต้องสนุกแน่ๆเลยอ่ะนะเดี๋ยวฉันไปขอคุณลุงให้
ฉันไม่ไปได้ไหมสา
ทำไมอะเอื้อมฉันอยากให้เธอไปด้วยนี่
วันนี้ฉันไม่อยากไปไหน ไว้วันหลังก็แล้วกันนะ
มันก็ตามใจเธอละกัน นี่ก็เย็นละฉันกลับกันนะ เข้มแข็งนะเอื้อม ยังไงอ่ะ เธอก็ยังมีคุณลุง แล้วก็มีฉัน อย่าไปสนใจคนทรยศคนนั้นเลย
เขาไม่ได้ทรยศนะสา แต่เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับคำมั่นสัญญาของเขาต่างหาก
เราไปนะ
ก่อนนะลูก
อืม รู้จักกันตั้งแต่สมัยอยู่มหาวิทยาลัยด้วยกันนะครับ
อ๋อ
ตอนที่น้องเอื้อมอยู่ปีหนึ่งเราสองคนอยู่ปีสี่ค่ะ
<laughs> นี่ขอต่อว่าหน่อยนะ ลงไปแต่งงานทั้งทีน่าจะบอกกล่าวให้รู้เรื่องหน่อยมั่ง
อ๋อ คือเรื่องนี้ผมต้องขอประทานโทษด้วยครับเพราะว่า ทุกอย่างมันกระทันหันมากผมไม่ได้เตรียมการอะไรเลย
ลูกเอื้อมเพราะว่าเราจัดงานเลี้ยงฉลองต้อนรับการแต่งงานของคุณสายัณห์สักหน่อยเป็นไง
ดีค่ะคุณพ่อ จะได้ถือโอกาสเลี้ยงต้อนรับคุณนิทราด้วย
ผมว่าอย่าดีกว่ามั้งครับ ผมไม่อยากให้ต้องยุ่งยาก
ก็ไม่มีอะไรต้องยุ่งยากนี่คะ
นั่นสิ
สักวันมะรืนนี้เป็นยังไงคะ
ตกลงนะ
ครับก็ได้ครับ ขอบคุณน้องเอื้อมนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อคะลูกขอตัวนะคะรู้สึกไม่ค่อยสบาย ขอโทษนะคะ
เอื้อมเขาไม่สบายมาหลายวันแล้ว
อะไร
ก็ตั้งแต่วันที่คุณลงไปกรุงเทพ
อ๋อ
แล้วนี่ตัดสินใจว่าจะอยู่ที่นี่หรือว่าจะกลับกันนะฮะ
ผมคงจะยืนยันเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามิตรเองเขาก็คงชอบที่นี่ด้วย
ที่นี่เงียบสงบดีค่ะ ดิฉันชอบอยู่ที่นี่
แต่ที่นี่ไม่มีอะไรนะ มีแต่ป่ากับเขา อยู่นานไปขี้คลาดจะเบื่อ
ไม่หรอกค่ะดิฉันอยากอยู่ที่นี่ ตลอดไปค่ะ
น้องเอื้อม น้องเอื้อมเป็นอะไรจ๊ะเห็นพ่อบอกว่าเป็นอยู่ตั้งหลายวันแล้ว
แต่ตอนนี้หายแล้วค่ะ
เดี๋ยว พี่อยากจะ ขอโทษเอื้อม อยากจะอธิบายเอื้อมเข้าใจ
ดิฉันเข้าใจทุกอย่างดีหมดแล้ว กลับไปเถอะค่ะ เดี๋ยวคุณนิทราเธอจะ
เอื้อม พี่อยากให้เอื้อมเก็บจดหมายนี้ไว้ พี่ไปนะ กลับมาแล้วจ๊ะ นี่3 ปีแล้วเหรอ
ปลายขอบฟ้า แสนไกล หัวใจคอยเรียก
เอื้อม
เธอ คนที่เจอ อย่าเอาความรักไป ทั้งใจ เกิดความผูกพัน
ขอเวลาพี่หน่อยนะเอื้อม ขอเวลาให้พี่รู้แน่ชัดว่าคำสัญญานั้น เป็นสัญญาลวง และพี่จะให้คำตอบเอื้อม
ค่ะ เอื้อมจะรอ นานแค่ไหนก็รอได้
อีกไม่นานหรอกเอื้อม ไม่นาน
เธอยังมันรัก
นี่ดูนั่นสิคะ
คนเก่า
พระอาทิตย์อัสดง
ด้วยเธอ
สายัณห์กำลังจะกลายเป็นสนธยาแล้ว
แค่เพียงเปิดใจ ให้เรา รักต้องอับเฉา เกิดใหม่ให้รัก
และเอื้อม
คู่กัน
คือรุ่งอรุณของพี่